ดินแข็ง ดินเสีย ต้นพืชไม่เจริญเติบโต ธาตุอาหารในดินไม่มีมาเลี้ยงต้นพืช จุลินทรีย์ใต้ดินไม่ทำงาน ดินจึงไม่ร่วนซุย ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาช่วยทุกท่านแก้ปัญหา เมื่อดินไม่ร่วนซุย เราจะทำอย่างไร และจุลินทรีย์ใต้ดินไม่ทำงาน เราจะแก้ไขได้อย่างไร สวัสดีครับทุกท่าน เลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้แนวทางเกษตรลดต้นทุน ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา ดินแข็ง ดินไม่ร่วนซุย จุลินทรีย์ใต้ดินไม่ทำงาน จุลินทรีย์มีประโยชน์กับต้นพืช เพราะว่าจุลินทรีย์ใต้ดินมีประโยชน์ต่อต้นพืชมาก จุลินทรีย์ใต้ดินจะไปช่วยย่อยซากพืชซากสัตว์ และอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่มีความแข็ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มอาหารให้กับจุลินทรีย์ใต้ดิน อาหารของจุลินทรีย์ใต้ดินก็คือน้ำตาลนั่นเองครับ การหาน้ำตาลมาบำรุงจุลินทรีย์ใต้ดิน หรือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ใต้ดิน เราจะหามาจากไหนได้บ้างครับ บ้านเรานะครับ หรือในครัวอาจจะมีน้ำตาล แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสิ่งนี้ครับ น้ำหวาน น้ำหวานก็คือน้ำตาลนั่นเองครับ ซึ่งเป็นน้ำแบบนี้ ใช้แทนน้ำตาลได้ดีมาก ในวันนี้นะครับ เราจะมาใช้น้ำหวานเพียงนิดหน่อย ในการเป็นอาหารของจุลินทรีย์ใต้ดิน แบบนี้เราจะปรับสภาพดินได้ดีมากทำให้ดินร่วนซุย รากของต้นพืชจะหาอาหารได้ดีขึ้นทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไว ตามมาดูวิธีการใช้น้ำหวานแบบนี้ ในการบำรุงจุลินทรีย์ใต้ดินทำแบบนี้ต้นพืชงามเลยครับ เราจะเตรียมน้ำใส่ภาชนะประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตร ถ้าเรามีสวนเล็กๆ เราใช้ขนาดนี้ก็พอครับ แต่ถ้าใครมีสวนใหญ่ๆ ใช้น้ำจำนวนมากและเพิ่มส่วนผสมของน้ำหวานลงไปได้เลยครับ เมื่อเราเตรียมน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรแล้วครับ ใส่ภาชนะเราจะมาใช้น้ำหวานเพียงแค่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ เทใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ เราจะให้อาหารจุลินทรีย์ใต้ดินทำให้ดินร่วนซุยและต้นพืชเราจะงามมากเลยครับ นี่ครับ แค่เราคนแบบนี้ และนำไปรดราดที่ต้นพืชนะครับ ต้นพืชก็งามแล้วครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ใต้ดินจะได้ธาตุอาหารหรือว่าได้อาหารแบบนี้เลยครับ เมื่อเราสังเกตว่าดินที่เราปลูกต้นพืชเริ่มแข็งและดินไม่ร่วนซุยทำให้ต้นพืชเราเป็นแบบนี้ลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ ไม่ค่อยเจริญเติบโตใบเล็กลงเรื่อยๆแบบนี้ครับ จุลินทรีย์ใต้ดินอาจจะไม่ได้รับอาหารและดินแข็งครับ ในการทำให้จุลินทรีย์ใต้ดินช่วยย่อยสลายสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ใต้ดินทำให้ดินร่วนซุยและรากของต้นพืชแบบนี้ครับ จะหาอาหารได้ดีขึ้นเราจะมาใช้น้ำตาลนะครับแต่วันนี้ผมแนะนำในการใช้น้ำหวานนะครับทุกชนิด ผสมน้ำแบบนี้และลดราดไปที่โคนต้นพืชเลยครับ เดี๋ยวทุกท่านนะครับจะบอกว่าจะมีมดแมลงมากินน้ำหวานนะครับไม่กินแน่นอนเพราะว่าเราจะรดน้ำต้นพืชอยู่บ่อยๆเห็นไหมครับนี่ครับ อีกไม่นานนะครับดินตรงบริเวณนี้จะร่วนซุยและรากของต้นพืชจะหาอาหารได้ดีขึ้น เราสังเกตว่าต้นพืชของเราใบเล็กเริ่มทรุดโทรมลงเรื่อยๆดินเริ่มแข็งนะครับลองใช้น้ำหวานผสมน้ำและลดราดไปที่โคนต้นพืชเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ใต้ดินได้แบบนี้เลยครับอีกไม่นานต้นพืชจะงามมากเพราะว่าดินจะเริ่มร่วนซุยนั่นเองครับ เมื่อเราใช้นะครับประมาณเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งต้นพืชจะเริ่มงามขึ้นครับและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับเมื่อดินร่วนซุยรากของต้นพืชจะหาอาหารได้ดีขึ้นและส่งมาถึงต้นพืชต้นพืชก็จะงามได้แบบนี้เลยครับ ผมจะบอกก่อนนะครับว่าในการใช้น้ำหวานผสมน้ำเมื่อเราลดราดไปที่ต้นพืชแล้วด้านบนนะครับเราอย่าไปทำเด็ดขาดเราสมควรจะลดราดแค่โคนต้นพืชนะครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในการใช้น้ำหวานมาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ใต้ดินทำให้ดินร่วนซุยนั่นเองครับจุลินทรีย์ใต้ดินจะไปช่วยย่อยซากพืชสร้างสัตว์ซึ่งผมได้กล่าวอยู่เป็นประจำนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องที่ไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีการใช้น้ำหวานผสมน้ำนะครับมาลดราดที่โคนต้นพืชเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์เมื่อจุลินทรีย์ได้ธาตุอาหารแล้วจุลินทรีย์จะทำงานและย่อยซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ใต้ดินนะครับรวมทั้งทำให้ดินร่วนซุยเมื่อดินร่วนซุยแล้วต้นพืชหรือว่ารากของต้นพืชจะหาอาหารได้ดีขึ้นรวมมาถึงต้นพืชและส่งผลแบบนี้เลยครับต้นพืชจะงามมาก และเริ่มติดดอกออกผลให้เราเห็นเลยครับ